มีการนำเสนอ บทเพลงค่านิยมหลัก ของไทย สิบสอง ประการ เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนัก มุ่งมั่น และ ปฏิบัติ ซึ่งจะนำเสนอโดยคณะนักเรียนม สี่ ห้อง สาม สำหรับม หนึ่ง กับม สี่ ในหอประชุมก็ฟังเสียงร้องเอาก็แล้วกันนะคะนะ ค่ะพร้อมแล้ว เชิญดำเนินกิจการได้เลยค่ะ
นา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  นา นา นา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  นา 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 นานา นานา นา กันต้องถามค่านิยมคืออะไร มันมีอยู่ทั้งหมดสิบสองประการ หนึ่งคือราชาศาสนาและก็พระมหากษัตริย์ไงไม่ต้องแปลกใจ ข้อนี้ทำได้ทุกคนสองต้องสื่อสารเสียสละและอดทน สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งมั่นภาคเพียรไป ต้องเราเรียนอ่านเขียนกันให้ได้ต้องตั้งใจ และต้องฝึกฝนข้อที่ห้าก็คือรักษาวัฒนธรรมประจำชาติของไทยทั้งประเพณีภูมิปัญญา ข้อที่หกต้องไม่ฆ่าศีลธรรมศาสนาของเราไงคนเจ็บเรียนรู้อธิปไตยของประชาชนไทยแค่นี้เอง เรานั้นคนไทยต้องก้าวเดินไป ตามรอยพระบาท ทั้งกตัญญู และรู้คุณชาติทำดีต่อไป ส่วนข้อที่แปดนั้น ก็คือรักษาวินัยของกฎหมาย รู้ว่าทุกคนนั้นต้องทำได้ตั้งแต่ค่านิยมออกมาบ้านเมื สงบสุขและปลอดภัย ส่วนข้อที่เก้านั้นคือ ปฏิบัติ อยู่ในพระราชดำรัสของในหลวง ต่อด้วยข้อสิบก็คือไม่ขาดพอเพียงต้องมาเลี้ยงชีพด้วยตัวเองให้ได้ เข้มแข็งทั้งกายและใจคือข้อสิบเอ็ด ส่วนข้อสิบสองนั้นใส่คิดอะไรให้ส่วนรวมที่กล่าวทั้งหมดก็คือค่านิยมสิบสองประการที่มีไว้ให้พวกเรา ชาวไทย
ค่ะนั่นก็เป็นค่านิยมหลักของไทย สิบสอง ประการตามนโยบายของคสช.ซึ่งลูกๆชาวราต้องตระหนักมุ่งมั่นและปฏิบัติให้ได้นะคะค่ะณโอกาสนี้นะจะมีสิ่งดีๆอีกกิจกรรมหนึ่งนะเป็นการมอบ